ที่ 4 นะครับของการยิงงานกทมนะครับ ก็ มาเริ่มประมาณสัก 9:40 9:30 ประมาณนี้ 9:40 ที่โลตัสลาดพร้าวเหมือนเดิม นะครับได้มา2งานแล้วตอนนี้นะครับเป็น42ทั้ง2งานนะครับ มันน่าจะได้42นาทีเนาะเดี๋ยวนี้ได้บ่อย แล้วก็มาได้งานส่งของครับ ตอนนี้อยู่ลาดพร้าว23เดี๋ยวมาดูกันว่างานส่งของจะไปไหน10 กิโลนะครับ สามเสนนอกโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ไปงานส่งของอีกแล้วโอ้โหส่งกันเยอะเหลือเกินช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปที่ไหนกันอันนี้นะครับ26 กิโลแม่เจ้าอย่างไกลเลยไปไหนวะนี้ ศาลายาเย้ยนครปฐมโคตรโหด เมื่อกี้ นะครับ ไป ศาลายา วันแล้วก็ได้ KFC รอบหนึ่งแล้วก็เงียบเลยแล้วก็เลย ค่อยๆตะลอนมาเรื่อยจอดจอดวิ่งจอดวิ่ง มาได้แบร์เฮาส์ตลาดสด2261ครับ
ขอดูเลขบิลครับพี่ ครับหนึ่งรายการนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ชานม sugar free syrup นะครับหวาน25นะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเค หนึ่งแก้วแบร์เฮาส์ก็ยังมาหลอกหลอนเราถึงนี่นะครับเขามาเปิดร้านที่นี่ โอเคเดี๋ยวไปส่งของก่อน ตอนนี้ก็มาเมื่อกี้ส่งตรง แถวแถวอะไรนะฉิมพีใช่ป่ะที่มันตัดถนนใหม่เข้าไป หมู่บ้านพัฒนา ส่งเสร็จก็ทีแรกว่าจะจอด ไปไปมาไม่เอาดีกว่า วิ่งเข้ามานี่เลยซังฮี ทีแรกวัดใจว่าระหว่างซังฮีกับ ปิ่นเกล้าก็คือเข้าไปในสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาซังฮีดีกว่ามาจอดอยู่ตรงเนี้ย ตรงมาร์เก็ตเพลสดุสิต มาได้ KFC ก็ถือว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันไปรองานตรงไหนไงก็ ตอนโป่งมาก็เปิดเรื่อยๆแหละ โอเคเดี๋ยวรับ KFC ก่อน แยกรัชโยธินได้เซ็น งานไปส่งเซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้น 6นะครับเป็นคิว ช่วยบอกนิดนึงว่า ออเดอร์ไลน์แมนครับ บางทีก็ช่วยบอกนิดนึงว่าออกจากลิฟต์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะว่าคลินิกมันมี2ฝั่ง พิมพ์ไปก็ไม่อ่าน โอเคเดี๋ยวรออาหารก่อน ส่ง อันนี้เสร็จได้งานต่อเนื่องเป็น ซินคันเซ็นยูเนียนมอลล์แม่เจ้า <laughs> แต่ไม่เป็นไรไปถึงก็น่าจะได้รับเลยแหละ เพราะว่าอันนี้มันก็กำลังส่งอยู่แล้วไม่ใช่เคสแบบเมื่อวาน ที่แม่งรอนาน โอเค <coughs> สวัสดีเค้กแซลมอนนะครับนี่ อลังการมาก นะครับเดี๋ยวขอปิดพักงานก่อน จะได้ไม่มีงานซ้อนเข้ามา โอเคเดี๋ยวไปส่งก่อน รอบนี้น่าจะได้800พอดีนะเริ่มตั้งแต่ 9:40 มาวันนี้จบแล้ว6โมงนะครับกลับก่อน นะครับวันนี้ก็ตอน4โมงมีธุระ ก็เลย ก่อน4โมงเนี่ยได้800นะ ช่วงที่เฮียไป ศาลายา ไปได้ KFC งานหนึ่งนะครับจอดตรงนั้นนั่นแหละส่งตรงศาลายาวันอะที่มันมีโครงการใหญ่ๆอะ ได้ KFC 1,000 กว่าบาท ก็ได้มาค่ารถมา62บาทเขาบวกไปประมาณสัก20นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เดิมจอดอยู่5นาที10นาทีแล้วมันก็เงียบมันไม่มีขายไม่มีงานก็ขยับมาตรงหน้าตรงข้ามมหิดลศาลายา ตรงที่มันมีตึกเยอะๆนั่นก็เงียบอีกก็เลยขยับไปเรื่อยๆวิ่งไปจอดปั๊มวิ่งไปจอดปั๊มก็มาได้ตรงตลาดสดธนบุรีที่เปิดใหม่ใหญ่ๆเลยอะที่ตรงเส้นบรมอะ ก็ได้มาส่งข้างในตลิ่งชันแล้วก็วิ่งอยู่แถวนั้นแถวนั้นสัก 3-4 งาน ก็ตัดสินใจโป่งเข้ารัชโยธินเลยเพราะว่ามันมาถึงตรงสะพานพระราม7แล้ว ก็เลยตัดสินใจดับปุ๊บแล้วก็โป่งเข้ามาเลย ก็มาได้ตรงเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยโลตัสลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีก็ถือว่าโอเค ก็เน้นเหมือนเดิมเติมเครดิตเยอะ ไม่ปัดงานนะครับ ถ้ามันรู้สึกเงียบก็ขยับถ้าเป็นชานเมืองอะเนาะก็พยายามขยับวิ่งเข้ามาในเมือง พยายามตีวงเข้ามาในพื้นที่ถ้าคนที่อยู่ <coughs> ชานเมืองตกเย็นก็อาจจะ ออกไปข้างนอกก็แล้วแต่นะครับโอเควันนี้จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ